สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เอ่อพวกผมจะมาร้องเพลงแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครในเวอร์ชั่นคอโรพานั้นเขียวกว่าใครนะครับ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ประกอบไปด้วยเยื่อบุสองชั้น ข้างในมีของเหลวเรียกว่าสโตมา สังเคราะห์แสงจำเป็นต้องมีเอนไซม์ช่วย ที่ไทลาคอยด์เป็นความ
กัน
ความเคมีที่ลอยล่องไปบนนภา สุดความรู้ที่เธอมีจะเพิ่มพูน ได้เพียงฟังแค่เพียงครั้งหนึ่ง สมองก็แทบตาตึงบันทึกตามและฟังเอาไว้ก็ดังนี้ คลอโรพลาสต์นั้นเขียวกว่าใคร มีการตรึงคาร์บอนด้วยล่ะพบเฉพาะในเซลล์ของพืชและสาหร่ายได้เกือบทุกชนิด แถมยังมียีน ดี เอ็น เอ แถมยังมียีน อาร์ เอ็น เอ แถมยังมีออร์แกเนลเป็นไรโบโซม มีวัฏจักรเป็นขั้นตอน ซึ่งแบ่งได้สามขั้นตอนต่อไปนี้ คาร์บอกซิเลชันรีดักและรีเจเนเรชันเป็นขั้นตอนของวัฏจักรเคลวิน ปฏิกิริยาโดยแสงมีการถ่ายทอดอิเล็กตรอน มีการส่งกันเป็นทอดๆและจนไปถึง เอ็น เอ ดี พี และได้ เอ็น เอ ดี เอช และได้สร้างเป็น เอ ที พี และได้เรียกว่าเป็นโฟโตซินเทซิส คลอโรพลาสต์นั้นเขียวกว่าใคร มีการตรึงคาร์บอนด้วยล่ะ พบเฉพาะในเซลล์ของพืชและสาหร่ายได้เกือบทุกชนิด แถมยังมียีน ดี เอ็น เอ แถมยังมียีน อาร์ เอ็น เอ แถมยังมีออร์แกเนลเป็นไรโบโซม ขอบคุณครับ